สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาธรรมานะพี่ปลาเอางานมารีวิวตอนนี้พอดีได้ บาโรกสีขาวนะเส้นหนึ่งนะอันนี้ สองพันห้าร้อย แถมต่างหูนะจ๊ะ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย นะคะอันนี้ สองพันห้าร้อย นะความยาวอยู่ที่ประมาณสักสิบเจ็ดนะลูกค้าเนาะสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดแล้วก็มีต่างหู นี่ นี่นะ ต่างหูโบน่ารักมาก สองพันห้าร้อย นะจ๊ะเอ้ย แต่ ต่างหูโบ ตอนนี้มีต่างหูจะมีรุ่นนี้นะ อ่ะต่างหูโบน่ารักมากนะ สองพันห้าร้อย นะคะ ต่างหูโบห้าร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าต่างหูโบห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ต่างหูโบเนี่ยห้าร้อยห้าสิบบาท ทีนี้ เป็นบาโรกนะคะอันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะความยาวอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะนะความยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว นะพี่ปาวัดให้ใหม่นะจ๊ะ อืมสิบเจ็ดประมาณสิบเจ็ดเกือบสิบแปดนะลูกค้านะประมาณสิบแปดนะ เอ่อแล้วก็มีต่างหูให้เป็นต่างหูโบเลยนะนี่นะ สองพันห้าร้อยนะ สองพันห้าร้อย แล้วก็ มีอย่างละเส้นนะตอนนี้นะ อันนี้สวยค่ะลูกค้าอันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะลูกค้าจ๋า รุ่นนี้พี่ปาแถมตัวไหนเนาะ เดี๋ยวนะ จะมีตัวใหญ่แล้วพี่ปาไปวางไหนอะ อันนี้ก็ เดี๋ยวนะคะ กำลังหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้าความยาวประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะคะ สองพันห้าร้อย สวยนะอันนี้สวยนะคะเผื่อใครอยากได้ พี่ปาสั่งรุ่นนี้แต่ว่า ได้อีกรุ่นมา ซีเรียสมากเลยก็คือต้องจบกันต้องจบกันค่ะ สั่งรุ่นสิบสองถึงสิบห้านะสิบสองถึงสิบสี่นะแต่ได้เก้าสิบแล้ว บอกแบบชุยๆอะว่ายังไงก็มันเป็นธรรมชาติที่เออมึงขี้โกงอะไม่ซื่อสัตย์อะเข้าใจไหมคำว่าไม่ซื่อสัตย์อะ ไม่ชอบจริงๆของพี่ปาถ้าพี่ปา รีวิวเส้นไหนเส้นนั้นนะลูกค้าแต่ถ้าพี่ตาจะเปลี่ยนหรืออะไรพี่ปาจะบอกลูกค้าก่อนเราต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อลูกค้า บอกเขาไปก่อนเลยอะไรไม่อะไรก็บอกบอกเขาให้ให้ให้ซื่อสัตย์ต่อเขา ไม่ใช่มั่ว งาน งานอยู่ที่ เอ่อสิบสองถึงสิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยจะเอางานเก้ามิลสิบมิลให้อ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้อ่ะลูกค้า ต่อไปพี่ปาก็จะมีงานสวยๆมาให้ลูกค้านะ ที่นี่แบบน่ารักมาก คัดงานให้แล้วงานได้มาถูก ก็จะคัดงานให้พี่ปาแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันละ <laughs> นะโอเค นี่นะ อันนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ ต่อไปบารุกบารุกบารุกสีนี้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะลูกค้า สามพันห้าร้อย อ่ารุ่นนี้ก็จะจะแถม แนวนี้นะนี่ นี่นะคะอ่ะ สามพันห้าร้อย นะลูกค้า อ่าสามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะคะ นี่นะ สามพันห้าร้อย นะลูกค้า สามพันห้าร้อย นี่นะ สามพันห้าร้อย บาทมีต่างหูให้นะจ๊ะ อ่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้สีเกรสีเทานะความยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วรุ่นนี้ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาเอาต่างหูมาให้ดู รุ่นนี้พี่ปาจะแถมต่างหูให้สองคู่นะอ่ะคู่นี้ให้คู่นี้หนึ่งคู่นะคะแล้วก็ คู่นี้หนึ่งคู่นะคะอ่ะ คู่นี้ สามร้อยห้าสิบนะลูกค้า คู่นี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะอันนี้พี่ปาแถมแถมชุด สามพันห้าร้อย ให้นะ อันนี้ให้ทั้งสองคู่เลยนะจ๊ะอืมสวยนะเผื่อใครชอบแบบ งานสิบหกมิลสวยๆเล็กๆอ่ะ แล้ว เงาเห็นไหมคะเงาสวยไหมสวยไหมเงาเงาสวยมาก นะคะอืม วันนี้ วันนี้ส่งงานไปที่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีลูกค้าที่เกาะสมุย ลูกค้าที่ถามพี่ปลาว่า สีไม่ซีดจางใช่ไหม <laughs> วันนี้อุดหนุนเพิ่มนะ อ่าตอนนี้เราดีกันแล้วนะคะดีกันแล้ว อ่าลูกค้ามันจะมีงานต่างหูนะรุ่นนี้ปกติพี่ปาขายอยู่ ห้าหกร้อยนะอันนี้เป็นงานชุบห้าไม้นะลูกค้า รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้งานชุบห้าไม้นะลูกค้าเป็นงานชุบห้าไม้ คือสีเขาจะไม่ซีดจางเราก็ล้างกับน้ำยาถ้าถ้าเกิดสีเขาเขา drop อะ ล้างน้ำยาเขาก็จะมาวิ่งเหมือนเดิมนะอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ชุบห้าไม้นะชุบทองร้อยหนาห้าไม้มีสองรุ่นนะ ตอนนี้มีสองรุ่นน่ารักน่ารักเป็น cubic zirconia นะเป็นงานชุบห้าไม้นะ อ่ะมีสองรุ่นนะสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นงาน งานแบบ cubic zirconia อืม นะคะ แต่พี่ปายังร้อยงานไม่เสร็จเลยอะแต่พี่ปาอยากมารีวิวงานมุก พี่ปารีร้อยได้สองเส้นไง ก็อยากได้ตังค์อ่ะนะ ก็เลยมารีวิวไว้ก่อน นี่สองพันห้านี้สามพันห้านะ อันนี้สองพันห้านะ อันนี้สามพันห้านะ อันนี้มุก เผื่อมีใครอยากได้มุกบารุกมุกนี้นะ แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองรุ่นนี้ พันเก้าห้าสิบนะ พันเก้าห้าสิบ รุ่นนี้พันสองห้าสิบนะ พันสองห้าสิบ ใครอยากได้สีเหลืองนะ อ่ะ สีดำก็มีนะ มุกสีดำ อ่ะ รุ่นนี้เส้นละพันแปดห้าสิบนะ อ่ะ พันแปดห้าสิบนะคะ มีต่างหูสีดำให้นะจ๊ะ แล้วก็ รุ่นนี้ รุ่นนี้เส้นละพันสองห้าสิบนะ มีต่างหูให้นะ เส้นละพันสองห้าสิบ อันนี้เส้นละพันแปดห้าสิบนะคะ พันสองห้าสิบ พันแปดห้าสิบ งานมุก มีงานชกเหลืออยู่หนึ่งเส้นนะคะ สองพันห้าค่ะลูกค้า เงินแท้นะ งานชก อ่ะ แล้วก็สีดำนี้ ความยาวน่าจะประมาณสิบหกนะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีต่างหูแถมให้ใครอยากดูงานต่างหูก็ อ่ะ อันนี้ อันนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ แปดร้อยห้าสิบลูกค้า อันนี้โอนิกนะ ไม่ใช่บุกดักโอนิก อันนี้พันสองห้าสิบค่ะ ถ้าสิบสี่นิ้วพันสี่ห้าสิบนะ อ่ะ ถ้าสิบสี่นิ้วอย่างเงี้ยพันสี่ห้าสิบความยาวเท่านี้ อ่ะ อันนี้สองพันห้าค่ะ สองพันห้าค่ะ อันนี้ Galaxy Size เป็นหินเกรดแพงไง อืม แล้วก็ไหม ไหมเงินทองนาคดำ ไหมห้าสี สามพันห้านะคะ อันนี้ ความยาวยี่สิบนิ้วนะ สามพันห้านะจ๊ะ แล้วก็มีข้อมือ ข้อนี้หมื่น หมื่นสองพันห้าร้อยนะ หมื่นสองพันห้าร้อย พี่ปาแถม ถ้าใครเอาคู่เนี่ย หมื่นสองพันห้าร้อย คู่นี้สองหมื่นห้า พี่ปาแถมแหวน แหวนวงห้าพันห้าให้วงหนึ่ง อืม นะคะ แต่ต้องใส่คู่นะลูกค้าสวยนะคะ อันนี้หมื่นสองพันห้าร้อยแต่ถ้าใครซื้อคู่เนี้ยหมื่นสองพันห้าร้อยคูณสอง สองหมื่นห้าพี่ปาแถมแหวนให้วงหนึ่ง เดี๋ยวหาแหวนก่อน อ่ะ นี่นะใครเอาสองเส้นนี้นะ อันนี้แหวน แหวนไซส์ห้าหกนะ ห้าพันห้านะ ที่จริงต้องจ่ายสามหมื่นกว่า แต่พี่ปาอยากลดให้ได้เต็มที่นะคะ ราคาต่ำกว่านี้ไม่ได้ สองหมื่นห้าก็แถมแหวนวงนี้ให้วงหนึ่งนะคะ อืม แต่แหวนวงนี้ให้วงหนึ่งนะ อืม มันต่างกับรุ่นน้ำแดงนะ อันนี้รุ่นน้ำแบบว่าสีกลีบบัวนะลูกค้า สีกลีบบัว อันนี้สีกลีบเกลียบกลีบบัวนะ เวลาเราใส่ นี่สีกลีบเกลียบกลีบกลีบบัวแหมสีกลีบบัว ก็จะแมทกันไง แต่อยากขายขายคู่อะลูกค้า อืม ถ้าเส้นเดียวก็หมื่นสองพันห้าร้อยนะ สองเส้นสองเออสองเส้นสองหมื่นห้านะ แล้วก็แถมแหวนวงนี้ให้วงหนึ่งนะ ชุดนี้นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวรีวิวแหวนต่อเนาะ ลูกค้า อันนี้สองร้อยห้าสิบนะ แหวนสองร้อยห้าสิบ อันนี้สองร้อยห้าสิบนะ อ่า ไซส์ห้าเก้านะ ไซส์ห้าเก้า อันนี้ห้าเก้านะ ห้าเก้าวันนี้ยังไม่ได้ลงต่างหูเลยอ่ะ อืม แต่ว่าต่างหูเก่าลูกค้าดูคลิปย้อนหลังนะ รุ่นนี้ใส่สบายลูกค้า สามร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้ ใส่สบายมาก ไซส์ห้าสองนะ สามร้อยห้าสิบ ห้าสอง สามร้อยห้าสิบ อันนี้สี อ่ะ วงนี้ วงนี้ห้าห้า รุ่นนี้มีห้าสอง ห้าห้า พี่ปาลงหลายวงแล้ว พี่ปาว่าใส่สบาย หกสิบนะ มีหกสิบด้วย หกสิบ พี่ปาใส่หกสองอยู่ นี่หกสิบนะ หกสิบ สวย ใส่สวย ใส่สบาย ใส่นอนได้เลย อันนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้ แล้วก็มีห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ด อ่ะ แล้วต่อไปมีสีขาว สีขาว งานเงินนะ งานเงินมีสีทองกับสีขาว อ่า สีขาวก็จะมีหกสองนะ หกสอง อันนี้สามร้อยห้าสิบนะ อ่ะ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะ หกสองแล้วก็หกสิบนะ หกสิบ สีขาวนะ มีหกสิบ หกสิบ ห้าสองนะ มีห้าสอง พี่ปาลงหลายวง เพราะพี่ว่ามันใส่สบายอ่ะ ใส่นอนได้อ่ะ ใส่สบายจริง ห้าแปดนะ แล้วก็มีห้าห้า ห้าห้านะ ห้าห้า อันนี้งานเงินเนาะ งานเงินนะ อันนี้เงินแท้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท เอส เก้าสองห้า ห้าเจ็ดค่ะ เงินแท้นะคะ เงินแท้ สองร้อยห้าสิบบาท ห้าห้าค่ะ อันนี้เงินแท้นะคะ เงินแท้สองร้อยห้าสิบบาท ห้าหกค่ะ ต่อไปรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ อันนี้งานเงินนะ งานเงินนะ มันจะมีแต้มอยู่ เก้าสองห้า ใช่ไหม มันจะเลเซอร์อยู่ว่า เก้าสองห้า พี่ปาเห็นแล้ว โอเค มีไซส์ ห้าสี่นะ ห้าสี่ หกสอง หกหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหก ห้าหก หกสิบนะ แล้วก็ห้าเก้า หกสิบ หกสิบ หกสิบนะ หกสิบ อ่า รุ่นนี้นะ ต่อไปวงละร้อยเนี่ย อันนี้งานเงินนะลูกค่ะ วงละร้อยนะ อ่า ก็จะมี ห้าเจ็ดนะ วงละร้อยอ่ะ มีห้าเจ็ด หกหนึ่งนะ หกหนึ่ง แล้วก็ ห้าสองนะ ห้าสาม ห้าห้าค่ะ วงละร้อยนะ ห้าเจ็ดค่ะ ห้าสองค่ะ ห้าสามค่ะ ห้าเก้าค่ะ ห้าห้า หกหนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดนะ อืม ต่อไปแหวนนินนะคะ แหวนนิน อันนี้แบบเจียนะ แหวนนินแบบเจียนะ เงินแท้นะ นินแท้ เงินแท้ แบบเจียมีห้าหกนะ ห้าห้า ห้าสี่ ห้าหกนะคะ ต่อไปแบบ แบบหลังเบี้ย หลังเบี้ยมีห้าสี่นะ ห้าสี่ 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 มีห้าสี่ อ่า มีห้าสี่เลยสามวง ต่อไป free size รุ่นนี้ free size นะ สี่ร้อยห้าสิบบาท free size นะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นงานเกรดสวยนะ มีให้เลือกสามวงแล้วค่ะ เอ้า แล้วอีกวงหนึ่งไปไหนอ่ะ อีกวงหนึ่งหายไปไหนอ่ะ มันมีสามวงนะ หล่นไหนอีกอ่ะ ชอบทำร่วง อันนี้พันแปดห้าสิบนะ อันนี้ให้พันสี่ห้าสิบ อ่ะ อันนี้ให้พันหกห้าสิบ งานสวยมาก พันหกห้าสิบ น้ำสวย ไอ้พันหกห้าสิบนี้ อุ้ย แล้วมันหายไปไหน พันหกห้าสิบนี้มีไซส์ห้าเก้านะ อ่ะ อันนี้ให้พันสี่ห้าสิบนี้เกรดสวยนะ ประมาณสักสิบสองสิบสามกระดาษห้าสี่นะ อืม แล้วหายไปไหนวงหนึ่งอ่ะ อ่ะ นี่แปดร้อยห้าสิบนะคะ อเมทิส ห้าห้าค่ะ อาเมทิส แปดร้อยห้าสิบ อันนี้สองร้อยห้าสิบนะชุบทองร้อยหนาห้าไม้งานเงิน สองร้อยห้าสิบไซส์ห้าสองนะลูกค้าอ่า สองร้อยห้าสิบ ไซส์ห้าสอง มีลูกค้าถามหาแหวนวงร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้บอบบางนะวงร้อยห้าสิบบาทงานเงินอันนี้ให้ร้อยห้าสิบนะงานเงิน free size นะ บอบบางนะลูกค้าอืมลูกค้าถามหาร้อยห้าสิบไง
Sixteen.
อ่าร้อยห้าสิบนะให้ร้อยห้าสิบอันนี้พอดีดอทร้อยห้าสิบนะยังไม่ได้ล้างร้อยห้าสิบงานเงินนะ ไซส์ นี่ลูกค้าถามหาร้อยห้าสิบห้าหกค่ะลูกค้า ห้าหกวงละร้อยห้าสิบนะ อืม วงนี้เป็นตาปูนะสองร้อยห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าใหม่งานเงิน สี่เก้านะ สี่เก้ามัน free size อยู่ สี่เก้า หายหายอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อ่ะลูกค้าอันนี้สวยนะ อันนี้ให้พันหกห้าสิบนะปกติขายพันแปดห้าสิบให้พันหกมีร่องรอยการเดินทางนิดนึงแต่ว่างานสวยมาก อันนี้ห้าหนึ่งนะลูกค้าห้าหนึ่ง อ่ะอันนี้ สามร้อยห้าสิบ ห้าสี่นะ อันนี้พันสี่ห้าสิบพันสี่ห้าสิบ รุ่นนี้ยังขายไม่ออกพี่ป่าเอามาขายพันสี่อ่ะลดเหลือพันสองห้าสิบอันนี้เอามาลดราคานะ ห้าห้าค่ะห้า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 พันสองห้าสิบ อ่ะวงนี้วงนี้คิดสองร้อยห้าสิบพอ เฉพาะเรือนก็สามร้อยห้าสิบละอ่าสองร้อยห้าสิบวงนี้นะอ่าห้าสี่นะ อ่าวงนี้ พันสองห้าสิบนะอันนี้ลดราคานะ เอ่อห้าแปดนะ เต่าเต่าพันสองห้าสิบนะคะ นพเก้าอ๋อเต่าเก้าร้อยห้าสิบไซส์ห้าห้านะเต่าเก้าร้อยห้าสิบพูดผิด เต่าเก้าร้อยห้าสิบนะเราเป็นนพเก้านะ ห้าสามนะ อ่ะวงนี้วงนี้พันสี่ห้าสิบนะงานจันแต่พี่ปาลดให้พันสองห้าสิบ งานจันนะห้าสองค่ะ ห้าสอง วงนี้ใหญ่วงนี้เป็นงาน ชุบชุบขาวหนาห้าไม้ให้สี่ร้อยห้าสิบพอสี่ร้อยห้าสิบลดแล้วลดอีกลดเลย หกหนึ่งนะเป็นงานชุบขาวนะอันนี้พันสองห้าสิบเป็นโกเมนนะ โกเมนพันสองห้าสิบ ห้าสองนะ รุ่นนี้ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
Okay, this is great.
สี่สี่แปดนะ ห้าร้อยห้าสิบนะ ห้าสี่ค่ะ
Mm.
ห้าเก้าค่ะ รีวิวเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไปนอน <laughs> ชีวิตฉันมีแต่นอนห้าแปด อ่ะวงนี้สี่ร้อยห้าสิบเล็ก สี่ร้อยห้าสิบ พลอยเล็ก ห้าหกค่ะ อ่ะวงนี้สวยมีสองสี เหมือนดอกซากุระเลยนะห้าหกค่ะลูกค้าวงห้าร้อยห้าสิบนะ อ่ะลูกค้าวงนี้พี่ปาขายอยู่พันสี่ห้าสิบลดเหลือพันสองห้าสิบอ่ะพันสองห้าสิบพอ สวยมากเอาพลอยไว้ลูกค้า ห้าสามนะห้าสาม อ่ะต่อไปบุษราคำหกร้อยห้าสิบนะ ห้าเจ็ดนะ วงนี้สี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้า บุษราคำ เงินแท้นะ ห้าสองนะ บุษราคำเงินแท้นะ หกร้อยห้าสิบนะ ห้าสองนะ บุษราคำเงินแท้นะหกร้อยห้าสิบบาท ห้าสี่นะ อืม วงนี้สี่ร้อยห้าสิบนะบุษราคำสี่ร้อยห้าสิบ เงินแท้นะ ห้าเจ็ดนะ อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะบุษราคำเงินแท้ ห้าสี่ค่ะ ซิตรินหกร้อยห้าสิบค่ะซิตรินนะหกร้อยห้าสิบบาท ห้าห้าหนึ่งนะซิตรินหกร้อยห้าสิบ ซิตรินสองร้อยห้าสิบกว่าลูกอะซิตรินสองร้อยห้าสิบเงินแท้นะห้าสอง อันนี้หกสิบนะพันสี่ห้าสิบอันนี้โอปอนะโอปอพันสี่ห้าสิบ โอปอพันสี่ห้าสิบอ่ะรุ่นนี้พี่ปาลดให้เหลือพันสองห้าสิบนะลดให้ละ อ่ะรุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบไม่ขายขายหกร้อยห้าสิบเป็น green topaz นะหกร้อยห้าสิบนะลูกค้า ห้าห้าค่ะ อันนี้ blue topaz สี่ร้อยห้าสิบ blue topaz สี่ร้อยสิบมีห้าสี่นะ ห้าสี่กับ ห้าสองนะ อ่ะรุ่นนี้นะรุ่นนี้รุ่นนี้ blue topaz รุ่นนี้มีห้าห้า ห้าห้า ห้าแปดนะ แล้วก็ห้าสองนะ อ่ะรุ่นนี้ อ่ะคิดสี่ร้อยห้าสิบนะวงนี้อืม เรือนเงินนะห้าเจ็ด อ่ะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าห้าค่ะ อ่ะหกร้อยห้าสิบไข่มุกราตรีหยกเรืองแสงเงินแท้ ห้าแปดนะ ห้าแปด มุกแท้หกร้อยห้าสิบนะมุกแท้สี ห้าแปด มุกแท้ห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบเงินแท้นะ ห้าหนึ่งเอ๊ะเท่าไหร่นะห้าหนึ่งนะห้าหนึ่ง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  โอเค blue topaz หกร้อยห้าสิบค่ะ ห้าสี่นะ โกเมนนะโกเมนสี่ร้อยห้าสิบ อืม ห้าสามอ่ะเดี๋ยวก็จะบอกว่ามันยังไม่ซูมเลย อ่ะอีกวงหนึ่งวงนี้ก็สวยนะหกร้อยห้าสิบ บุษราคำบางกระจะ ห้าเก้านะ อันนี้เป็น cubic zirconia สี่ร้อยห้าสิบอันนี้งานไทยนะสี่ร้อยห้าสิบ หกสิบนะ อืม อันนี้พี่ปาขายสี่ร้อยห้าสิบสวยมากลอมเพชรทับทิมแท้ ห้าห้านะ อันนี้สองร้อยห้าสิบทับทิมแท้ ห้าเจ็ดนะ อ่ะอันนี้ หกร้อยห้าสิบค่ะทับทิมแท้ยังไม่ล้างนะล้างแล้วสวยมากห้าเจ็ด อันนี้บลูโทปัส หกร้อยห้าสิบห้าเก้านะ อ่ะต่อไปรุ่นนี้รุ่นนี้สวยนะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะอเมทิส ห้าสามสเม smoky quartz ค่ะลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบบาท ห้าสี่นะ ทับทิมแท้ ทับทิมแท้นะสี่ร้อยห้าสิบบาท ห้าเจ็ด ทับทิมแท้ค่ะ ซูมดีกว่านะเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นความสวย โอเค ไม่เอา ศูนย์จุดห้า นะ โอ้ย โอ้อ๋อโอเค หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งจุดเจ็ดอ่ะโอเคสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสี่นะ อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหยกพม่า หกหนึ่ง อ่ะทับทิมแท้สี่ร้อยห้าสิบนะ หกสิบนะ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ เงินแท้นะ ห้าหก อ่ะสี่ร้อยห้าสิบเงินแท้ไพลิน หยดน้ำสี่ร้อยห้าสิบนะห้าสิบนะ สี่ร้อยห้าสิบนะ หกสิบค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะเงินแท้นะ ห้าห้าค่ะ อ่ะหกร้อยห้าสิบ วงนี้ ลดเหลือสี่ร้อยห้าสิบ อ่าห้าสี่นะ สี่ร้อยห้าสิบกันลูกค่ะ ห้าหนึ่ง อ่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะ เงินแท้นะ ห้าสี่นะ อ่าวงนี้วงนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ ห้าหกค่ะ อ่าวงนี้สี่ร้อยห้าสิบ หยดน้ำ ห้าสองนะ วงนี้หกร้อยห้าสิบนะทับทิมสวยหกร้อยห้าสิบ สี่เก้านะ เอาสี่ร้อยห้าสิบสีชมพูนิ่งๆเลยทับทิมแท้ ห้าสองนะ อ่ะลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ ห้าสาม อ่ะลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบวงนี้สวย ห้าสองนะ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ หกสิบนะ เอาสี่ร้อยห้าสิบค่ะ สวยๆทั้งนั้น ห้าห้า หกร้อยห้าสิบนะลูกค้าหกร้อยห้าสิบ ห้าสาม สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสอง นะลูกค้ารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ก็สวยนะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าหนึ่งนะ รุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบนะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบ ห้าสองห้าสาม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 อ่ะลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบทับทิมแท้ ห้าเก้าค่ะ อันนี้ทับทิมแท้นะสี่ร้อยห้าสิบทับทิมแท้นะ ห้าเก้าค่ะ อ่ารุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะหกร้อยห้าสิบ ห้าเก้าค่ะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าหนึ่งนะ หกร้อยห้าสิบค่ะมุกแท้ ห้าแปดนะ อ่ะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าห้านะ อ่ะวงนี้พันสี่ห้าสิบค่ะพันสี่ห้าสิบ ห้าห้า สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ห้าห้า สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ห้าห้า อ่ะตรงนี้ก็สวยสี่ร้อยห้าสิบ ห้าเจ็ดนะ หกร้อยห้าสิบค่ะหกร้อยห้าสิบ ห้าเจ็ด อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ ห้าสี่ โรโดไลท์ค่ะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าเจ็ดนะคือที่รีบนี้คือง่วงนอนละนั่งเล่นอยู่ทั้งวัน ซิตรินค่ะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าหนึ่งนะ อันนี้สี purple ค่ะ สี่ร้อยเอ้ยหกร้อยห้าสิบ ห้าห้านะ โอเค หมดละ ง่วงนอนละ ไปนอนก่อน เพราะตื่นเช้าไง เออคุณหมอบอกให้นอนแต่หัววัน จะได้ไม่มากินอะไร จะได้ลดน้ำหนักได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ อ่า นะจ๊ะ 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 อ่า โอเค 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 ต่างหูดู ดูคลิป เอส ยู หก ได้นะ ต่างหู เอส ยู หก อันนี้เดี๋ยวจะอัพ เอส ยู เจ็ด นะ เป็นแหวน เป็นสร้อยมุกนะ thank you ค่ะ สวัสดีค่ะ